สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ วิธีการ ดาวน์โหลด วิดีโอจาก YouTube และ การดาวน์โหลด Mp3 นะครับด้วย โปรแกรม Spark Browser นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ก็เปิด หน้า Google มานะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Spark Browser นะครับ ก็พิมพ์ไปเลย Spark Browser นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวที่ ดาวน์โหลดไปดู Spark Browser นะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็ไปเลือกที่เก็บนะครับ ว่าเราจะไปเก็บตรงไหน แต่ผมจะไปเก็บไปที่หน้าจอ เมื่อโปรแกรมดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ไปคลิกติดตั้งได้เลยนะครับ ผมจะไม่ติดตั้งให้ดูนะครับ ว่า หลายคนก็รู้อยู่แล้วติดตั้งยังไงนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จก็เปิดตัวโปรแกรม Spark Browser ขึ้นมาเลย อย่างสมมติ เป็นหน้าแรกนะครับ หน้านี้เป็นหน้าแรก หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เอาลิงก์ วิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะครับ ไปคลิก แล้วก็วางนะครับคลิกขวาวาง แล้วกด Enter เข้าไปเลย โปรแกรมนะครับมันก็จะ เด้ง นะครับ จะสังเกตตรงมุม ด้านขวามือด้านบนนะครับ มันจะ ให้เราเนี่ย ดาวน์โหลดเป็น Mp4 หรือ Mp3 ได้นะครับ แต่ถ้าตัวไหนติดลิขสิทธิ์มันก็จะ เป็นสีเทาๆนะครับ ไม่สามารถดาวน์โหลดได้ เมื่อ ได้วิดีโอที่เราต้องการแล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย นะครับ ก็เลือกว่าจะไปไว้ตรงไหนนะครับ ส่วนผมเอาไปไว้หน้าจอนะครับ เห็นไหมครับมาแล้ว เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับ ดาวน์โหลด Mp3 หรือ Mp4 เนี่ย จาก YouTube เอามาเก็บไว้ในเครื่อง เพื่อดู ตอนหลังนะครับ ปุ๊บ เปิดได้เลย ครับ จบแล้วครับเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ